สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About M อ่า วันนี้เรากลับมาอีกแล้ว นี่เลยกับกระดาษเทสน้ำหอมนะ น้ำหอมที่เราจะมารีวิวนี้ก็คือแน่ๆมาแล้ว Butterfly Thai Perfume นี่ อันนี้เป็น ห้ากลิ่นสุดท้ายแล้วนะ ก็เป็น ห้ากลิ่นเก็บตก เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเศษจากกลุ่มต่างๆ ซึ่งเราเนี่ยหาซื้อไม่ได้ในตอนแรกเนาะ แล้วก็เราก็ไปตะเวนหากว้านซื้อมาจนมาได้ แล้วก็เอามารวบรวมให้เป็นหมวดนี้ ก็จะมี ห้า ตัวเนี่ยจะมีแต่ตัวนี้เลยก็คือจะเป็นใบพลูนะ ใบมะม่วง ควันไม้กฤษณา แฝกหอมกุหลาบ แล้วก็อันสุดท้ายตัวฮิตตัวดังของเขาเลยก็คือกลิ่นโคลนสาบควาย มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละกลิ่นเนี่ยเป็นยังไง อืม กลิ่นแรกนะ กลิ่นใบพลู อุ๊ยพูดแล้วเขินอะเห็นเสื้อปะ อันนี้คือซื้อเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะ เพราะมันเป็นใบไม้ใบพลูอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยซื้อเสื้อใหม่ยับมาก อืม โอ้ กลิ่นเขาจะมีความฉุนฉุน ซ่าซ่า เอ่อ มีความเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็เขียวหน่อยๆนะ ออกไปในทางกรีนกรีนแล้วก็ spicy spicy กลิ่นกลางเนี่ยจะมี floral แซมขึ้นมานิดนึง แต่ว่าความเป็น spicy อะไรของเขาในตอนต้นเนี่ยยังชัดอยู่ กลิ่นปลายความหอมแบบ spicy spicy มันเริ่มจางลงแล้วนะ จะเป็นไปในทาง floral อืม แล้วก็ green green อืม ส่วนตัวรู้สึกว่า พูดยากกับกลิ่นนี้คือมันหอมไหมมันก็หอม มันเป็นใบพลูไหม มันก็ใช่ แต่เป็นใบพลูที่ไม่ได้เขียวแบบเขียวอีอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยไม่ได้เขียวขนาดเนี้ย มันจะเป็นใบพลูที่แบบยังอ่อนๆอยู่ เออ เราได้กลิ่นความอ่อนๆ แล้วก็มันจะมีความเป็น floral floral แฝงเข้ามาประมาณนั้น ความหอมเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปในเชิงของน้ำหอมเท่าไหร่ คือมันจะมีความคนแก่อยู่นิดนึงอะ เวลาเราไปกอดแบบคุณย่าคุณยายแล้วเราลองดมๆดูอย่างเงี้ย มันจะมีกลิ่นแบบนั้นอะปนออกมานิดนึง เออ ไม่ได้ว่ากลิ่นแก่นะ แต่มันแบบอาจจะเป็นกลิ่นธูปเทียนมั้ง <laughs> กลิ่นแบบ เอ่อ เครื่องหอมของคนแก่เขาประมาณนั้นนะ เออ มันก็เลยไม่ค่อยน่าประทับใจหรือจะเอามาฉีดตัวเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวเราไปกลิ่นต่อไปกันดีกว่าอ่ะ คราวนี้กลิ่นใบมะม่วงมั่ง กลิ่นต้นมีความ หอมอ่อนๆ เปรี้ยวนิดๆ ซ่าหน่อยๆ แล้วก็มีความหอมๆแบบ โทนร้อนอ่ะ เออ มันมีความเป็นออยๆร้อนๆ เตะจมูกขึ้นมา พอกลิ่นกลางเนี่ย ความเปรี้ยวจะเริ่มทำงานดีขึ้นแล้ว ความร้อนมันจะเริ่มลดลง พอ เอ่อ ความร้อนมันลดลง มันทำให้กลิ่นมิติกลิ่นอื่นๆเนี่ย มันเริ่มทำงานดีขึ้น กลิ่นปลายมีความเป็นมะม่วงมากขึ้น คือ มันไปในทางมะม่วงที่แบบ เขียวๆนิดๆ แล้วก็ มีความเป็นส้มๆหน่อยๆอ่ะ เออ เหมือนน่าจะเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะ ถ้า ถ้าเราดูอย่างเงี้ย ส่วนตัวคิดว่ากลิ่นนี้มีความเป็น มะม่วงอยู่นะ คือมันเป็น มะม่วงหรือใบมะม่วงแบบฟ้าลั่นหรือน้ำดอกไม้ที่มันมีความเปรี้ยวๆเข็ดฟัน ทุกคนลองไปดมกันดูแล้วกัน ไป ไปกลิ่นอื่นกัน อ่ะ อันนี้ควันไม้กฤษณา คิดว่าหลายๆคนชอบกลิ่นนี้นะ อืม กลิ่นต้น หอม หวาน อมเปรี้ยวนิดๆ มีความเป็น ไม้ไม้ ควันควัน โอ้ โอ้ย อันนี้สมชื่อเลยอะ กลิ่นกลางเนี่ย ความเป็นควันไม้จะชัดเจนขึ้น ถ้าใครเคยใช้น้ำส้มควันไม้ เออ ที่เขาเอาไปฉีดตามต้นไม้อะไรแบบเนี้ย น่าจะนึกภาพออก แต่ว่ามันจะเป็นควันไม้แบบควันไม้หอม เออ ประมาณนั้น คือมันมีกลิ่นของไม้หอม เครื่องหอม อวนๆอยู่ กลิ่นปลายเนี่ย ความเป็นควันๆมันยังคงอยู่ แต่ว่าความหอมหวานในช่วงเปิดช่วงต้นเนี่ย มันจางไปละ อืม เริ่ม เริ่มหอมขึ้น เริ่มกลิ่นเริ่มเข้าที่แล้ว ส่วนตัวเนี่ย คิดว่ากลิ่นนี้ทำดีนะ คือตัวเราเองเนี่ย ปกติก็ใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยฉีดต้นกุหลาบที่บ้านอยู่แล้ว ก็จะค่อนข้างชินกับกลิ่นนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ากลิ่นเขาเนี่ยจะค่อนข้างแรง คือเวลาฉีดทีเนี่ยเราจะเกรงใจข้างบ้านตลอด เพราะว่ากลิ่นมันจะมีความเปรี้ยวๆนะของน้ำส้มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยของไม้ฟืนที่มันออกมา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตัวควันไม้กฤษณาเนี่ยก็คือเขามีการปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มั่นใจว่าเขาเอากลิ่นควันตรงนั้นมาผสมกับกลิ่นของไม้กฤษณา หรือเขาเอากลิ่นของไม้กฤษณาที่ไปเผาไฟจนเกิดเป็นน้ำส้มควันไม้กฤษณาจริงๆเนี่ยมาใส่นะ คือมันทำให้กลิ่นเนี่ยมันมีความเบรนแล้วก็ดูแล้วมีความใช้งานง่ายขึ้น สิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าไปฉีดเนี่ยต้องระวังคนคิดว่าเราไปสูบบุหรี่มา เพราะว่ากลิ่นมันจะมีความเป็นควันๆอวนๆอยู่ เออ ต้องระวังตรงนี้นิดนึง ไป เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกัน อ่ะ อันนี้กลิ่นที่สี่ แฝกหอมกุหลาบ กลิ่นนี้คนบอกหอมเยอะอยู่นะ ขอดมก่อน อืม อืม โอ้ กลิ่นต้น เอ่อ พูดยังไงดี มันมีสองกลิ่นตีขึ้นมา มันมีความหอมแบบเปรี้ยวๆ เออ เหมือนจะนำ แต่ก็มี floral floral ตีคู่แบบแทรกกันขึ้นมาเลยทีเดียว เฮ้ย แปลกดีอันนี้ แยกโทนยาก กลิ่นกลางเนี่ย มีความเป็นแป้งๆแบบ powdery นะ ผสมกับกลิ่นดอกไม้ อารมณ์เหมือนกับดินสอพอง บดรวมกับดอกไม้สีชมพู ชมพูเข้มๆอ่ะ ค่อนไปทางแดงอะไรแบบเนี้ย เออ คือกลิ่นมันไม่ได้สดใสหวานแหววอะไรขนาดนั้น แต่มันจะมีความอึกๆอยู่นิดนึง กลิ่นปลายจะมีความเป็นไม้ๆผสมกับกลิ่นแป้ง เออ ประมาณนั้น กลิ่นนี้ทำออกมาค่อนข้างดีนะ คือนานๆทีจะเจอกลิ่นที่กลิ่นต้นเนี่ยเขามีสองโทนที่ตีคู่กันมาแบบนี้ โทนมันจะออกแนวคล้ายๆแป้งนิดนึง คือมันจะมีความเป็นแป้งอบ อบกับดอกไม้หรืออบกับพวกบุหงาอะไรแบบนั้นนะ เออ ถือว่าโอเคนะกลิ่นนี้ ไป เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกัน อืม อันนี้กลิ่นโคลนสาบควาย กลิ่นยอดฮิตเลย คิดว่าหลายคนเนี่ยคงอยากรู้เลยว่าไอ้กลิ่นเนี้ย กลิ่นมันมาเป็นยังไง แนวแนวไหน อุ๊ย อุ๊ย กลิ่น ฉุนๆนะ ซ่าๆ เผ็ดเผ็ด ออกแนวแบบ spicy spicy เหมือน เหมือนเอาข่ามาตำรวมกับพริกอะไรแบบนั้นอ่ะ อืม กลิ่นกลางความฉุนยังอยู่นะ แต่ว่ากลิ่นซ่าเริ่ม เริ่มลดลงแล้ว ความเผ็ดอะไรเนี่ย ก็ยังมีอยู่ แต่เริ่มจางๆ อืม พอกลิ่นปลาย ความหอม ความฉุนอะไรอย่างเงี้ย มันยังอยู่ แต่ว่าความเผ็ดมันน้อยลง แล้วมีความหอมเย็น แทรกเข้ามาทำงานรับช่วงต่อในตอนท้ายเอา อืม ส่วนตัวเนี่ย เราต้องยกนิ้วให้กับคนที่คิดน้ำหอมกลิ่นนี้นะ คือไม่ได้ยกนิ้วว่าเขาปรุงน้ำหอมเป็นกลิ่นโคลนสาบควาย แต่เรายกนิ้วในมิติกลิ่นที่เขาปรุงขึ้นมา คือความซับซ้อนของกลิ่นเนี่ย มันค่อนข้างที่จะแปลกกว่าตัวอื่นๆ คือตัวอื่นๆเนี่ย แม้จะเป็นในหมวดสไปซี่ด้วยกันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราไม่ค่อยสัมผัสได้ก็คือความเผ็ด เออ แต่ตัวนี้เนี่ย เรารู้สึกได้กลิ่นเผ็ดๆนะ แบบฉุน อยู่ในจมูกเลยอะแล้วก็เวลาที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยไอ้ความเผ็ดนั้นอะมันฮึบลงไปในคอมันจะคล้ายๆกับตัวพริกสีเขียวๆพริกไทยพริกแดงอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเป็นเม็ดๆอะเออคือเราสัมผัสได้แบบนั้นเลยส่วนตัวเนี่ยเราว่าชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยน่าจะเหมาะกับน้ำหอมกลิ่นนี้มากกว่านะเพราะว่าภาษาอังกฤษเขาเนี่ยชื่อเขาก็คือ Moss and Pepper คือกลิ่นเปิดเนี่ยมันจะมีความเขียวนิดๆเออแล้วก็มันจะมีความเผ็ดปนเข้ามานี่แหละเราว่ามันเป๊ะกว่าถ้าจะบอกว่าเป็นกลิ่นโคลนสาบควายไหมเราก็ว่าไม่นะต้องรอไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนู่นแหละกลิ่นโคลนตมมันถึงจะโผล่ขึ้นมาเออเราว่าประมาณนี้แหละ ถ้าจะให้เราสรุปนะน้ำหอมทั้งห้ากลิ่นที่เราเอามา present ในวันนี้เนี่ยคือเราว่าเขาไม่ได้เน้นยอดขายแต่เราว่าเขาเน้นแบบปลดปล่อยจินตนาการนะคือตัวกลิ่นเนี่ยมันจะมีความประหลาดประหลาดเออคือแบบแปลกๆประหลาดประหลาดไม่ใช่น้ำหอมที่จะเอามาฉีดในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ยกเว้นตัวที่เป็นแฝกกุหลาบเนี่ยอ่ะโอเคตรงนั้นเราว่ามันหอมดีแต่ว่าตัวที่เป็นกลิ่นโคลนสาบควายเอยที่มันมีความเผ็ดเผ็ดเอยกลิ่นใบมะม่วงกลิ่นใบพลูเนี่ยเราว่าเออตรงนั้นมันค่อนข้างจะแปลกไปหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอยกนิ้วให้เนาะในเรื่องของไอเดียหรือว่าจินตนาการที่เอามาใช้ในการปรุงกลิ่นอืมตัวเนี้ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยลองไปดมดูคือโอเค ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อเป็นขวดใหญ่เอามาเน้นใช้งานนะแต่อยากให้ลองไปดมลองเปิดใจให้กับกลิ่นแปลกๆพวกนี้ดูเราว่าน่าจะมีบางกลิ่นแหละที่คุณน่าจะชอบอืมก็จบไปแล้วเนาะกับซีรีส์ Butterfly Thai Perfume นี่คือสุดท้ายแล้วนะเนี่ยจบแล้วทุกตัวที่เรารีวิวมาก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเราจนจบโอ้กี่กลิ่นเนี่ยประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด กลิ่นเลยเนาะก็ขอบคุณมากๆหลาย อี พี เลยคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะมีน้ำหอมอะไรมารีวิวอีกก็ฝากติดตามรับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนแบบนี้ต่อไปเนาะท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย